ผมเอาเรื่องวงดนตรีคุณดีกว่าคุณอยู่ทั้งสองวงเลยแบดบาบูน
ใช่ครับพี่
เรโทรสเปก
ใช่ครับ
วงไหนคุณชอบมากกว่ากัน
อันนี้คือผมต้องตอบจริงๆหรือผมเพื่อจะตอบเล่นๆให้โดนด่าเล่น
คุณว่าจะตอบว่าชอบคนละแบบ
ใช่ถ้าเอาแบบ
สไตล์มันแตกต่างกัน
safe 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 safe
safe safe
จริงๆผมทำแบ๊บาบูนมาก่อนใช่
ทำมานานยังแบดบาบูน
มันแบ๊บาบูนนี่ตั้งแต่ผมปี3ปี4พี่
โหก็คืออยู่มาตั้งแต่แบบวัยหนุ่ม
ใช่ใช่ผมว่าน่าจะ5ปี6ปีนานแล้วใช่เพราะว่าคือเหมือนตอนนั้นมันอยากเล่นกีตาร์มันเซียนไงเพราะว่าเราเล่นกีตาร์มาตั้งแต่เด็กแล้วแบบว่าไม่เคยมี
5-6 ปี อืม อ่า
เพลงที่เราแม่งแบบว่าได้เล่นกีตาร์แบบ
เออ
เป็นตัวเองจริงๆอ่ะ
คุณแต่งเพลงเองด้วยใช่ไหมแบดบาบูเนี่ย
ตอนนั้นคือทำดนตรีผมเป็นคนทำดนตรีทั้งหมด
part ดนตรี
ใช่แต่ว่าถ้าเนื้อร้องทำนองก็จะเป็นนักร้องเขาเป็นคนเขียน
คุณก็เป็นมือกีตาร์เป็นกีตาร์
ใช่ ใช่ครับมันก็จะคนละ feel
คนละ feel เออ
คนละ feel อยู่แล้วใช่แต่ว่าพอมาเป็นเรโทรมันก็เหมือน
อืม
ก็ตื่นเต้นอ่ะการได้ไปเล่นคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออตอนแรกที่เขามาชวนคุณเขาพูดว่าอะไรประโยคที่
ตอนแรกคือชวนไปเล่นก่อน
ชวนไปเล่นๆก่อน
ตอนแรกยังไม่ได้บรรจุเข้าไป
เออ
คือเหมือนเขาก็มีงานเล่นที่ไต้หวัน
เออ
ทีนี้ก็แบบว่า เหมือนคนที่โทรมาชวนอ่ะ คือเซลล์เหมือนเป็นคนจัดงานที่ไต้หวันอ่ะเขาโทรมาหาวง
เออ
อันนี้คือพี่บอม เล่าให้ฟังเขาบอกว่า เหมือนเขาคงไม่รู้มั้งว่านักร้องไม่มีตอนนั้นอ่ะ <laughs> ใช่
เพราะเขาจากไต้หวันนะเนาะก็อาจจะไม่เข้าใจ
ใช่ใช่เขาอาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าเอ้ยมาพี่บอมก็บอกว่าเอองั้นเดี๋ยวขอแบบ
ไม่รู้เออ
ตอนเนี้ยก็คือยังไม่มีนักร้องแต่ว่าเดี๋ยวจะชวนนักร้องที่แบบนี้โอเคไหมอะไรเขาคงไปดีลกันอ่ะ
เออ เออ
ผมก็ไม่รู้แต่ว่าเขาโทรหาผมก็บอกเออเนี่ยมีงานไปเล่นไต้หวันไปไหมผมก็บอกอ่ะ
อืม
ได้ครับ
<laughs> ก็คือยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแค่
<laughs> ก็คือผมไม่รู้ผม
ก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปทำอะไรรู้แค่ว่าไปไต้หวัน
ใช่ คือผมเคยไปทำคอนเทนต์กับเขาแบบว่าไปถ่ายเป็น
อ่า
live session ใน YouTube แบบเหมือนไปแจมเล่นๆเพราะตอนนั้นโควิดผมก็ทำ
อืมอืม เออ
YouTube ไงเพราะว่าแบบเริ่มไม่มีจะแดกนิดนึงก็เลย
อืม <laughs> เออก็ต้องทำอะไรบางอย่างอืม
ผมก็เลย ใจก็แบบหาอะไรทำสักอย่างแล้วก็แบบว่า
อืม
พอไปแจมกับพี่ๆเขาก็ได้รู้จักกันตอนนั้นเลยใช่แต่ว่าก็ผ่านไปปีนึงเนี่ยมาถึงเป็นไต้หวัน
เออ อ่า
ก็เขาก็ชวนแล้วก็โอเคมันก็เราไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วอะนึกออกมาเราก็
เออ มีแต่วงเขาที่เสีย
ใช่ใช่
ถ้าเกิดมันพลาดอะไรขึ้นมาใช่ไหมเออเราก็จอยไปเอาสนุกสนุกอืม
ใช่ถ้ามันผิดพลาดอะไรขึ้นมา คือเรา ก็แบบเอ้ยมันชีวิตหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ไปเล่นไต้หวันสักกี่ครั้งวะ
เออเออ
ได้ไปแบบขึ้นเวทีแล้วก็ How to for fan for พูดภาษาอังกฤษ
คุณทำแบบนั้นเหรอ
มันได้พูดภาษาอังกฤษไงนึกออกป่ะ
คุณทำแบบ นั้นหมายถึงว่าคุณพูดแบบนั้นเลยหรือพูดภาษาอังกฤษจริงๆ
พูดภาษาอังกฤษจริง
อ๋อผมนึกว่าพูดแบบ how to for s เฟ่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนนั้นผมเขียนสคริปต์ไปแต่ว่าตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้ว
<laughs> อ๋อ อ๋อเอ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 อ
<laughs> ไม่ได้เล่นนาน คือผมก็แบบผมคิดเลยแบบเฮ้ย put your fucking hands up อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยมันแบบว่า feel มันแบบ
circle pit motherfucker อะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่ามันได้พูดแบบเหมือนในคอนเสิร์ตแบบต่างประเทศที่เราดู
เย่ เออ
Linkin Park อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
Linkin Park ด้วยนะ
ขึ้นมาเลย เออ
คือแบบผมก็แบบไอ้เหี้ยแม่งมันว่ะคือสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ไม่ได้อะไรเราก็อยากไปแล้วก็
เออ เออ อืม
พี่เขาก็เลยแบบว่าโอเคแล้วก็ไปเล่นกันตอนนั้น
อืม อืม
แล้วผมจำได้ว่าเหมือนแบบกลับมาไทยก็แบบนั่งคุยกันว่าเอ้ยลองรับงานไหมในไทย
เออ
ลองทัวร์ด้วยกันดูไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาจะเป็น
อ่าอ่า
คือผม
จอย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 มาอย่างเงี้ยเหรอ
คือถ้าถามว่า ถ้ากลับไปที่คำถามว่าเขาชวนตอนไหนอ่ะ
เออ
ผมว่าใช้คำว่าเขา
เขาไม่เคยเนาะ
ไม่รู้ เขากระลิ่มกระเหลี่ยไปเรื่อยๆมันใช่คำนี้ป่าววะ
กะลิกะเหลี่ยมาเรื่อยๆ ไม่ได้แบบว่าคุยอย่างเป็นทางการเหมือนแบบว่า
มัน ไม่ใช่ในแง่ไม่ดีนะแต่มันเหมือนว่าค่อยๆซึมกันอ่ะ
เออ เออ
มันเหมือนแบบว่าผมเอง ก็รู้สึกแบบสนุกขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้วจำได้ว่ามันมีอยู่งานหนึ่ง ที่เล่นในกรุงเทพ
อืม
สักงานเหมือนทัวร์กันมาสักหลายเดือนแล้วแล้วก็แบบว่า จังหวะบูมจังหวะเนี้ยอะไรสักอย่างเขาบอกว่า
อ่าอ่า อ่าอ่า
มึงก็ เพราะตอนนั้นอะแรกๆมันยังเป็นชื่อเก้าจิรายุ
เออ
X Retrospect หรืออะไรสักอย่าง Retrospect X เก้าจิรายุคือมันจะเป็นเหมือน
อ่า
collab กัน
มาจอยกันอ่า
แล้วไปทัวร์
อ่า
ทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเอ้ยมึงก็ Retrospect ไปเลยแล้วกัน
อ่า
เอาไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอะประมาณนี้
แล้วตอนนั้นคุณก็
ผมก็โอเคครับพี่ไม่มีปัญหาใช่
เออก็ ยังไงก็ได้อ่ะไปลุยๆ
ใช่เพราะว่าผมเห็นหลายๆที่โปสเตอร์ไม่ค่อยสวยพอเป็น
สนุกแล้ว
Retrospect X แล้วเป็นเก้าจิรายุภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
อ้า วเออ
ไอ้เหี้ยแล้วกูก็ไม่ได้เขามีฟอนต์แต่กูไม่มีฟอนต์เลย
เออมันก็เลยเป็นแบบ
กูไปรวมฟอนต์กับเขาเลยดีกว่า นึกออกไหม
นี่คือเหตุผลที่คุณเป็น Retrospect
ไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่นั้นคือมันหลายอย่างแบบ
เออแต่หมายถึงว่า อ่ะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอืม
เราก็อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยไงแล้วก็แบบว่า
อ่า
มันก็เหมือนเราก็ได้เรียนรู้อะไรจากพี่เขาหลายอย่างแล้วเขาก็ให้โอกาสเราอะไรเงี้ย
ครับ อืม
มันก็แบบ โอ้ผมนี่ไม่เคยเชื่อว่าผมจะ ได้ทำสิ่งนี้นึกออกมาในชีวิตอ่ะ
ไม่เคยคิดมาก่อน
การที่
ไปคุณเคยแบบว่าร้องว้ากหรือว่าร้องอะไรมาก่อน feel นี้ไหม
ผมร้องผมว้ากอย่างเดียว ร้องเพลงนี่ผมร้องน้อยมากเลยในชีวิตผมอะ
อ่ะแล้วคุณไปว้ากตอนไหนทั้งนั้นอ่ะ
ว้ากตอนที่ผมทำแบดบาบูน
อ๋อตอนทำแบดบาบูน
เพราะว่าตอนนั้นผมอยากให้เพลงผมมีเสียงว้าก
เออ
แล้วก็แบบนักร้องผมก็มองหน้ากันแบบกูกับมึงก็ไม่ได้ว้ากได้แบบ
เออ
นักร้องเขาจะเป็นแนวแรปไง
อ่า
เขาเป็นแรปเปอร์แล้วผมก็เลยฝึก
คุณก็เลยไปฝึก
YouTube ดู YouTube มา
คุณฝึกจาก YouTube เลยเงี้ยเหรอ
ใช่ผมก็ดูแบบวิธีไหนที่ง่ายที่สุดในการว้ากก็ฝึกมัน
วิธีที่ง่ายที่สุดคือ
ดูดเข้าไป
ฮะ
ดูดลมเข้าไป เฮ้ย แต่มันไม่ค่อยเหมือนดูดลมเท่าไหร่
<laughs> มันหมายความว่าไงวะการว้ากผมก็คิดอากนึกว่าแบบสำรอกออกมา
อย่างนั้นก็ทำได้
มันไม่เจ็บคอเหรอคุณ
ก็ผมที่ทำผมทำมันไม่เจ็บ คือแบบ แบบเนี้ยทำสะอึกเหมือนสะอึกเข้าไปเรื่อย
คือทุกวันนี้คุณก็ต้องคอยวากอยู่เรื่อยๆแต่ว่าฝึกกับมันอยู่
ๆใช่ ก็ตั้งแต่ตอนนั้นถึงวันนี้ก็เหมือนมันแล้วก็ทำไปเรื่อยๆมันก็ดีขึ้นเองอะไรเงี้ยแบบ พี่ก็ทำได้นะ แล้วก็แบบทำยาวๆสะอึกยาวๆ
สอนผมใช่ไหม มันยังไงวะขออีกทีได้ไหม อ่ะหยุดก่อน
แล้วก็ยาวขึ้น
ผมไม่เป็นนักร้องหรอก
ไม่แรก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 มันก็เป็นอย่างนี้
แรกๆมันจะเป็นอย่างนี้
มันเป็นอย่างนี้แหละใช่ใช่มันจะแบบหาจุดทำไปสักพักเดี๋ยวก็เจอ
เสน่ห์ของเพลงแนวนี้แนวว้ากคุณโตมากับอะไรดีกว่าคุณไปฟังอะไรบ้างเอาจัด5อันดับศิลปินเพลงร็อกที่คุณชอบจัดดีกว่ารายการผมชอบจัดอันดับไปเรื่อย
ถ้า
Slipknot
Slipknot ผมก็ชอบ Slipknot เป็นแบบ hardcore เป็นแบบว่า
อ่า
วงที่มีเสียงว้ากอะ
อ่า
แรกๆที่ผมฟัง
คุณร้องเพลง Slipknot ให้ฟังสักท่อนได้ไหม
ผมไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษเท่าไหร่
<laughs> งั้นไปอันดับต่อไป
คือถ้าผม ร้
ไม่ตอนแรกนึกว่ากูจะเพลงอะไรดีนะ
องมาจะ
เฮ้ย
มี
คุณร้องเพลง Slipknot ได้แล้ว
มี มันมี
อย่างนี้เลย เชี่ย
อุ้ยนี่บอยได้
ไอ้เหี้ย มันคุณพูดอะไรอยู่อะ
คุณก็ไม่ได้ประทับใจผมเท่าไหร่หรอกผมรู้ใช่ครับ
มีอะไรบ้างนอกจาก Slipknot Korn อะไรอย่างเงี้ยป่ะยุคนั้นมันต้องแบบ
Korn เนี่ยตอนโตแล้วตอนหลังแล้วตอนเด็กๆฟังไม่ค่อยชอบครับตอนคือวงที่ผมชอบที่สุดเลยนะก็จะมีเนี่ย
เอาเหรอ
จริงๆเด็กๆชอบ Slipknot แบบ Linkin Park
Slipknot Linkin Park
มีแบบว่าที่โตมาแล้วรู้สึกว่าโหวงนี้แม่งกูแบบ love แบบ
เออ
ตลอดชีวิตอ่ะ
เออ
คือ Foo Fighters
Foo Fighters
ใช่ผมชอบ Dave Grohl มาก
Dave Grohl
ใช่ครับใช่ครับ
ผมถามเรื่อง Linkin Park สั้นๆ
ได้ครับ
คิดว่าไงครับนักร้องนำที่เป็นเปลี่ยนเป็นผู้หญิง
นักร้องนำ
คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เก่งกว่าผมเยอะ
โอเค
ใช่ผมไม่มีหน้าไปด่าเขาผมยังงงเลยใน YouTube นี่แบบไอ้เหี้ยถ้าพวกมึงเก่งขนาดนั้นน่ะมึงไม่ร้องไม่ไปออดิชั่นไมค์ชิโนดะไอ้สัตว์ผมว่าแบบไอ้เหี้ยทำไมมึงแบบ
เดี๋ยวนี้เป็นคลิปสั้นเลยนะ
อ๋อโอเคโอเคไม่แต่ว่ามัน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจคุณชอบไหมอะไรเงี้ยในแง่
คือผมว่า คน มีสิทธิ์คอมเมนต์แต่ ในฐานะที่อันนี้คือผมคนเดียวนะผมคนเดียวนะ
เข้าใจครับ
แบบว่าไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นถ้าถามผมผมรู้สึกว่า ไอ้เหี้ยก็เก่งกว่ากูอะ
ผมยังชอบเลย
ผม
ผมยังชอบเลย
คือแบบไม่ต้องคิดมากคือแบบมึงฟังแล้วแบบว่า
เออ เออ
ผมไม่รู้นะแบบโอกาสที่ มันจะแบบ มันจะมีใครสักคนนึงอะที่แม่งมาร้องเพลงเชสเตอร์ได้อะ
แล้ววงไปต่อได้เงี้ยนะ
แบบจบโชว์โดยที่แม่งไม่เสียงเป็นอย่างเงี้ยคือแม่
แม่งก็สุดยอดแล้ว
งสุดยอดแล้วแม่งสุดยอดแล้ว
Katanyu Tonight.